ยังต้องเล็งพี่เล็งผมไม่ได้
พี่แมว
พี่วัด
8 วิครับ มา เริ่มนะครับ 1 2 3เลย
เจอแล้วตู่เจอแล้วตู่
ขอบคุณครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
มาเต็มนะ
พูดดังนิดนึง
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ2นัดเลยเดียวครับผมนะครับมาก็มา ร่วมสร้างสีสันในวันนี้นะครับกับ Hot of the Year Concert ของเราครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศบนเวทีกับคนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับรู้สึกไงกันบ้างรู้สึกว่าฮอตมากครับครับผมฮอตสมชื่อฮอตนี่คือแบบว่าบรรยากาศมันสุดยอดเมามันใช่ไหมครับ
มันร้อนครับ
ครับผม
นี่นัทเขาแต่งตัวมาเหมาะกับธีมมาก
ต้องเปิดแล้วว่าเป็น outdoor
outdoor
ก็เลยอย่างนี้ไม่เคยมีหน้าหนาว
แล้วเป็นไงเจอกับแฟนๆมากันเยอะขนาดนี้
ไม่แต่ถึงจะอากาศร้อนแค่ไหนนะครับแต่บรรยากาศร้อนก็ฮอตด้วยจริงๆทุกคนน่ารักมากครับสนุกมากครับวันนี้
ครับแล้ว Natthew ล่ะครับเป็นไงบ้างกับบรรยากาศของเราวันนี้
ก็ประทับใจครับผมเพราะว่ามีคนมาดูเยอะแล้วก็ทุกคนก็ร้องตามเพลงของพวกเราได้ครับผม
ในเมื่อปีนี้เนี่ยนะครับฮอตจะเข้าสู่ครบรอบ 20 ปีแล้วนะให้ทั้งสองนัดเนี่ยอวยพร Hot FM ของเราหน่อยดีกว่านะครับเดินทางมา 20 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลขคลื่นเลย 91.5 มาตลอดเลยครับ
เมื่อกี้พูดเวทีทีหนึ่งแล้วนะครับพูดถึงเลข 20 เนี่ยถ้าเป็นคนจะนึกถึงแบบว่าช่วงที่ความรักเราเริ่มแบบว่าบาน
วัยรุ่นวัยรุ่น
มันนานแล้วยัง
นานแล้ว ก็ขออวยพรให้ฮอตนะครับผู้ฟังดีเจ ทีมงานทุกคนนะครับ เป็นปีที่มีแต่ความรักเข้ามาในชีวิตนะครับ จากคนรอบข้างจากตัวเราเองนะครับ แล้วก็มีความสุขตลอดปีครับผม
ครับผมครับผมก็ 20 ปีแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนทุกฝ่ายนะครับที่ดีเจด้วยแล้วก็คนฟังทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็รับความสุขจากเพลงของเราแล้วก็เพลงของศิลปินทุกคนจากคลื่นของนี้ครับ
ขอบคุณทั้งสองนัดมากครับขอบคุณครับ
ได้อีก3 นาทีนะ เอานี้ยามาฮ่ามีอะไรมาแจกครับ
วันนี้นะคะก็มีของมาแจกเพียบเลยค่ะนะคะหลังจากที่เราแจกของไหนคะเอาตอนนี้แจกเข็มกลัดลิขสิทธิ์วิโอเล่
โอเคครับ
แจกแจกของกันนะอร่อยไหมคะเนี่ย